ฟุตบอลโลกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับเดินทางมาถึง 2 คู่สุดท้ายแล้วนะครับจาก 16 เราจะคัดให้เหลือแค่ 8 นะครับเพื่อเข้าสู่รอบ quarter final หรือว่า 8 ทีมสุดท้ายโปรแกรมในวันนี้ครับ 2 คู่จะมีลงเล่นช่วง 4 ทุ่มกับช่วงเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทยนะครับคู่แรกครับโมร็อกโกเจอกับสเปนครับทางด้านของโมร็อกโกนั้นลงเล่นในรอบแรกครับโดยการที่พวกเขาเสมอโครเอเชียมาในเกมแรกครับ0-0 จากนั้นเอาชนะเบลเยียมได้2-0ครับแล้วก็นัดสุดท้ายเอาชนะแคนาดาได้2-1นะครับทำให้โมร็อกโกนั้นเข้าสู่รอบนี้ด้วยการเป็นอันดับที่ 1 ในกลุ่มเลยนะครับถือว่าเหนือความคาดหมายพอสมควรนะครับโมร็อกโกที่ได้เข้าสู่รอบนี้ในการเป็นอันดับที่ 1 ของกลุ่มโดยโมร็อกโกนั้นสามารถเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้อีกครั้งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้พวกเขาเคยเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ในฟุตบอลโลกปี 1986 ครั้งนั้นนั้นแพ้ให้กับเยอรมันตะวันตกไป0-1ครับทำให้จอดป้ายที่รอบนี้คราวนี้ต้องมาเจอกับแชมป์โลกอย่างสเปนแหละครับความพร้อมของโมร็อกโกครับเมื่อเขาไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับทัพผู้เล่นที่ขนกันมา 26 คนนี่พร้อมจะลงสนามช่วยทีมทุกคนนะครับขณะที่ทางฝั่งของสเปนนะครับก็ต้องบอกว่าสเปนนั้นออกสตาร์ทเกมแรกด้วยฟอร์มสวยสดงดงามเลยครับนั่นคือการถล่มเอาชนะคอสตาริกาไปถึง 7-0 หลังจากนั้นเสมอเยอรมนี 1-1 ครับแต่ว่านัดสุดท้ายแหมไปสะดุดแพ้กับญี่ปุ่นไป1-2นะครับทำให้สเปนเองผ่านเข้าสู่รอบนี้ครับด้วยการเป็นอันดับที่ 2 ในกลุ่ม E ครับก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับเมื่อมาเจอกับโมร็อกโกอันดับที่ 1 ในกลุ่ม F สภาพความพร้อมของสเปนนะครับสเปนก็เช่นเดียวกันกับโมร็อกโกเลยครับเนื่องจากว่าไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนแต่อย่างใดพร้อมจะลงสนามช่วยทีมทุกคนนะครับสเปนถึงแม้ว่าจะแพ้ญี่ปุ่นมาในเกมนัดสุดท้ายรอบแรกนะครับก็เหมือนจะผ่อนเกมเนื่องจากว่าเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับแทบจะไม่ต้องลุ้นอะไรก็เก็บตัวหลักๆไว้ดีกว่านะครับตัวหลักของสเปนก็ยังคงอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นแดนกลางตัวความหวังครับอย่างทางด้านของเปรดี้แล้วก็กาบี้2ผู้เล่นที่ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับอายุเพียงแค่ 19 แล้วก็ 20 ปีเท่านั้นนะครับ2ดาวรุ่งจากบาร์เซโลนาไปดู11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเริ่มกันที่ทางฝั่งของโมร็อกโกนะครับโมร็อกโกมีโบสนูเป็นผู้รักษาประตูนะครับแนวรับครับ4คนมีฮาคิมีอากาศซาอิดและก็มาซาราอุยแดนกลาง3คนครับอูนูฮานิสอาราบัตและซาบิรีแนวรุก3คนครับนำมาโดยฮาคิมซีเยกที่ฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับในฟุตบอลโลกคราวนี้แล้วก็บูฟาวครับส่วนหน้าเป้าเป็นเอนส์นาสตรีฝั่งของสเปนครับผู้รักษาประตูเป็นอูไนซิมอนนะครับ4แนวรับมีคาบาคาลโรดี้เปาสตอเลสแล้วก็จอร์ดี้อัลบาแดนกลาง3คนครับยึดตัวหลักจากบาร์เซโลนาเลยครับเซจิบุสเกตกราบี้และก็เปรดี้นะครับส่วนแนวรุกนะครับเฟอรันตอเรสดานิโอโมและอัลโรโมราตาคาดว่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งหน้าเป้าเลยครับสำหรับโมราตาการเจอกันของคู่นี้นะครับเคยเจอกันในฟุตบอลโลกปี 2018 นะครับคราวนั้นเสมอกันไป2-2นะครับความน่าจะเป็นของเกมนัดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสเปนที่ดูจะเหนือกว่าอยู่แล้วละครับตามหน้าสื่อแต่ว่าโมร็อกโกเองเรียกฟอร์มเก่งของเขาได้หลังจากที่เกมแรกอาจจะออกสตาร์ทฟุตบอลโลกคราวนี้ด้วยความกระท่อนกระแท่นสักเล็กน้อยนะครับแต่เมื่อเล่นไปเรื่อยแล้วเหมือนทีมมันลงตัวขึ้นนะครับสไตล์อย่างฮาคิมซีเยกเองเรียกฟอร์มเด่นกลับมาได้ครับเพราะฉะนั้นโมร็อกโกเองยังอันตรายในเกมสวนกลับนะครับแต่แน่นอนเรื่องของการครองบอลการคุมเกมเข้าใส่เป็น ของสเปนอย่างแน่นอนนะครับอยู่ที่ว่าสเปนนั้นจะปิดเกมได้หรือไม่นะครับนำ 1-0 ไม่ปลอดภัยนะครับญี่ปุ่นทำให้เห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสเปนเองยิงได้ต้องยิงนะครับต้องยิงห่างให้ได้อย่างน้อย2ประตูนะครับถึงจะมีโอกาสที่จะสบายใจนะครับก็ว่ากันอย่างนั้นแต่ดูแล้วครับเกมนี้ถึงแม้ว่าโมร็อกโกจะฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆแต่ว่าไม่น่าจะต้านทานความสามารถของผู้เล่นสเปนในเกมที่จะต้องเอาจริงแบบนี้ได้นะครับถ้าถามความเห็นส่วนตัวก็ต้องบอกว่าสเปนแหละครับจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายและก็น่าจะชนะแบบสกอร์0ซะด้วยนะครับผมมองแบบนั้นแหละครับอีกหนึ่งคู่นะครับจะลงสนามช่วงเวลา 2 นาฬิกาหรือว่าตี 2บ้านเรานะครับโปรตุเกสจะพบกับสวิตเซอร์แลนด์โปรตุเกสครับเข้ารอบมาในฐานะอันดับที่ 1 ของกลุ่มนะครับโดยผลงานในรอบแรกก็ต้องบอกว่าโปรตุเกสนั้นก็โชว์ผลงานได้ดีสมกับที่คริสเตียโนโรนัลโดหวังไว้แหละครับโดยโปรตุเกสในรอบแรกนั้นพวกเขาสามารถเปิดหัวด้วยการเอาชนะกาตาร์3-2 นะครับจากนั้นก็ชนะอุรุกวัย2-0 ถึงแม้ว่านัดสุดท้ายจะไปหลุดแพ้เกาหลีใต้ครับแต่ก็เพียงพอครับที่จะเข้ารอบในตำแหน่งแชมป์กลุ่มนะครับทั้ง3เกมในรอบแรกนั้นโปรตุเกสยิงประตูได้ทุกเกมนะครับนี่คือทีเด็ดในเกมรุกของพวกเขาเลยครับความพร้อมของโปรตุเกสในเกมนี้ครับรอบ16ทีมสุดท้ายพวกเขานั้นมีผู้เล่นบาดเจ็บอย่างนูโน่เมนเดสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับโอตาวิโอเองครับตัวรุกก็มีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันส่วนแบ็คขวาอีกหนึ่งคนก็มีอาการบาดเจ็บนะครับนั่นคือดานิโล เปเรล่านะครับเกมนัดนี้ครับคริสเตียโนโรนัลโดน่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงเลยครับนี่เป็นความหวังของทีมนะครับนี่เป็นถ้วยสุดท้ายที่คาดกันว่าโรนัลโดเองน่าจะเล่นฟุตบอลโลกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับดูสภาพร่างกายของพวกเขาแล้วก็ตอนนี้เหมือนจะจูนกับทีมได้ดีมากขึ้นนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับสื่อต่างประเทศหลายๆสื่อนั้นยกให้โรนัลโดนั้นติดหนึ่งในนักเตะที่ติดทีมยอดแย่ในรอบแรกซะด้วยนะครับแต่ว่าแฟนๆชาวโปรตุเกสคงไม่คิดแบบนั้นนะครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับไปดูความพร้อมของทางด้านสวิตเซอร์แลนด์กันหน่อยนะครับสวิตเซอร์แลนด์นั้นผ่านเข้ารอบก็ต้องลุ้นกันถึงนัดสุดท้ายสวิตเซอร์แลนด์นั้นเข้ารอบมาในฐานะอันดับที่ 2 ในกลุ่ม G นะครับโดยพวกเขานั้นเอาชนะแคเมรูนได้ในนัดแรก 1-0 ครับจากนั้นแพ้บราซิล0-1 นะครับนัดสุดท้ายเอาชนะเซอร์เบียได้3-2 ทำให้สวิตเซอร์แลนด์นั้นผ่านเข้าสู่รอบนี้เป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่มครับความพร้อมของสวิตเซอร์แลนด์ในเกมนี้นะครับเซอร์ดานชากิรีเองหวังจะยิงประตูได้นะครับเนื่องจากว่าตัวเขาเองยิงในฟุตบอลโลกไปแล้ว 5 ลูกนะครับเทียบเท่ากับตำนานของสวิตเซอร์แลนด์ที่เคยยิงได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเขายิงประตูได้ในเกมนัดนี้ก็จะเป็นสถิติสูงสุดนะครับของนักฟุตบอลสวิตเซอร์แลนด์ที่ยิงประตูในฟุตบอลโลกได้มากที่สุดนะครับความพร้อมของสวิตเซอร์แลนด์ในเกมนี้นะครับมีทางด้านของเรนาโตเซเฟนคนเดียวนะครับที่มีอาการบาดเจ็บต้องรอเช็คความฟิตในนาทีสุดท้ายว่าจะลงสนามได้ในเกมนี้หรือไม่นะครับ11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ครับเริ่มที่โปรตุเกสนะครับประตูเป็นคอสตานะครับแนวรับมีจอกาเซโลครับรูเบนเดียสเปเป้และกูเรโรแดนกลางครับดาบิดซิลบาครับรูเบนเนเวสคาวาโยและก็บรูโน่แฟร์นันเดสนะครับสองคู่หน้าครับเป็นจอฟิลิกและก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับขณะที่ทางฝั่งของสวิตเซอร์แลนด์ครับประตูเป็นยานซอมเมอร์นะครับแนวรับจากขวาไปซ้ายนะครับวิทเมอร์อาคานจีเอวาร์ดีนะครับและก็โรดิเกสคู่กลาง2คนครับกลางรับใช้กานิซาก้าและก็ฟูลเลอร์นะครับขณะที่ตัวรุกครับมีโซชาคิรีและก็วากาสหน้าเป้าเป็นเอมโบโลนะครับการเจอกันของทั้ง2ทีมในฟุตบอลโลกนะครับก็ต้องบอกว่าเคยเจอกันเฉพาะในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเท่านั้นนะครับในปี 2017 ที่เป็นโปรตุเกสที่เอาชนะไปได้2-0นะครับรวมไปถึงในปี 2016 ด้วยก็เจอกันนะครับสวิตเซอร์แลนด์ชนะได้บ้านใครบ้านมันนะครับสำหรับทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์และก็โปรตุเกสนะครับแต่การเจอกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าคู่นี้เจอกันทีไรไม่เคยมีผลเสมอนะครับเจอกัน 6 นัดโปรตุเกสชนะ 3 สวิตเซอร์แลนด์ชนะ 3 ครับสถิติขี่กันแบบนี้นี่น่าจะเป็นบอลที่ลุ้นสนุกทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมนัดนี้นะครับโปรตุเกสด้วยชื่อชั้นที่ดีกว่านะครับแต่ว่าเจอบอลเหนียวแน่นกลางตัดหนักๆอย่างสวิตเซอร์แลนด์ไม่ใช่งานง่ายเลยครับที่โปรตุเกสจะเจาะประตูของสวิตเซอร์แลนด์โดยเฉพาะการมีประตูเหนียวๆอย่างยานซอมเมอร์ด้วยนะครับไม่คมจริงกินเขายากเหมือนกันนะครับแต่ด้วยสภาพความพร้อมแล้วก็แนวรุกของโปรตุเกสที่ดูจะดีกว่านะครับถึงแม้ว่าเกมรับจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยเหมือนกันนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยเกมนี้โปรตุเกสเองน่าจะผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้แต่ต้องเหนื่อยสักหน่อยละครับถ้าให้ผมคาดการสกอร์ก็น่าจะเฉือน1-0 ไม่ก็2-1เลยครับสำหรับโปรตุเกสกับสวิตเซอร์แลนด์ในเกมวันนี้ครับและนี่เป็นพรีวิวรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับเจอกันพรีวิวอีกครั้งก็นู่นเลยครับรอบ8ทีมสุดท้ายที่จะหาอีก4ทีมเข้าสู่รอบรองชนะเลิศฟุตบอลโลกเริ่มจะขยับเข้าสู่ไคลแม็กซ์ขึ้นทุกทีแล้วนะครับไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับคอกีฬาด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ